สวัสดีค่ะทุกคน หนูมาแล้ว มาช้าไปนิดหน่อย แต่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกเนาะ หนูหวังว่านะ มันคงไม่ช้าขนาดนั้นหรอก รอไป คือแป๊บนึงนะ จัดท่าจัดทางนะคะเข้าที่บาบาบากัน วันนี้เปิดไลฟ์ ควรจะเปิดแล้วตอนเที่ยง ตอนนี้4 โมงแล้ว ติดธุระนิดหน่อยค่ะ หายตัวไปเลย4 ชั่วโมงฟินๆ อิ่มเลยฉัน วันนี้ รู้สึกป่วยอย่างมาก ถึงมากที่สุด ป่วยแบบ <coughs> เลยนะ พร้อมนอนกับพื้น อีกนิดเดียว โอเค เข้านาทีที่3แล้วเราจะปล่อยเขาไป มา ลืมเลยวันนี้จะพูดเรื่องอะไร ติ๊กตักติ๊กตัก ตัก อ๋อใช่ จริงๆแล้วอะเมื่อวาน หนูอะไม่ได้ไลฟ์ไม่ใช่เพราะหนูแบบ ติดไม่ใช่เมื่อวานดิ มาลืนปะหรือวันที่เท่าไหร่อันหนึ่งนะเปิดดูแป๊บหนึ่ง มาไลฟ์แบบกระทันหันนี้แล้วมันก็แปลกๆไลฟ์คุยกันแบบสนุกสนุกค่ะทุกคน อุ้ย ใช่อะไรเมื่อ20 ชั่วโมงก่อน จริงๆเมื่อวานอะหนูอะอยากเข้าไปเล่น แต่คือหนูอะไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่แบบแค่เซอร์ไพรส์คนดูนะคะเซอร์ไพรส์ดิฉันด้วย ดิฉันอึ้งทึ่งเซฟเลย คือเมื่อวานอะ เหมือนนี่มัวแต่นั่ง เหมือนเมื่อวานนี่ติดธุระตอนเช้าเลย ติดธุระตั้งแต่เช้า คือมีนัดกินข้าวกับคนในครอบครัวบาบาบา กลับมาประมาณบ่ายหนึ่ง แล้วจริงๆอ่ะดิสน่ะมันแจ้งเตือนตั้งแต่มาลืนก่อนแล้ว แต่หนูว่าไม่รู้เรื่องเพราะว่าหนูคิดว่าเป็นสแปมอีก เพราะว่าสแปมดิสมันก็เยอะ หนูก็เลยไม่ได้สนอะไรเลย ปล่อยมันไป แล้วหนูกะจะไปเคลียร์เมื่อวาน แต่เมื่อวานหนูก็ลืมเคลียร์อยู่ดี หนูก็เลยเพิ่งมารู้ตัวอีกทีนึงก็คือ เปิดไลฟ์ใน TikTok แล้วมีคนบอกว่าพี่ไม่เล่นครบรอบ1 ปีหรอ หนูก็เลยฮะ มีครบรอบ1 ปีด้วยเหรอ แล้วหนูก็ไปสังเกตดูก็คือใช่มี และหนูอยู่ในดิสตลอดเลย ระหว่างแบบที่เขาไลฟ์กันอะเอ้ยหนูอยู่ใน YouTube ตลอดเลยระหว่างที่เขาไลฟ์กัน แต่หนูไม่รู้ คือมันขึ้นว่ามีคนไลฟ์แต่ก็เข้าใจว่าแบบโอ้ไลฟ์โปรเจกต์อื่นแหละ ช่องเนี้ย สิ SMP เขาเงียบกันเลยไงก็เลยคิดว่าน่าจะไลฟ์โปรเจกต์อื่น ก็เลยเออช่างมันไป เป็นความรู้สึกที่แบบเสียดายแบบ เสียดายมาก อยากเล่น แบบถ้าปีหน้ามีจริงหนูรออยู่นะคะ ถ้าปีหน้ามีจริง ขอให้มันมีจริง ต้องมีสักวันหนึ่ง เรื่องนี้ก็คือสอนให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเราควรอ่านดิสนะคะ แล้วเขาแบบเตรียมอย่างดีมากเลยอะ เขาคุยกันเสร็จสรรพบาบาเลย แล้วเกือบทุกคนเลยมั้งอยู่ หนูไม่เห็นแค่เจอาริสอะ เหมือนจะอยู่กันเยอะมากเลย คืออยู่กันทั้งโรงเรียนอะ ผอ.ก็อยู่ ปุ๋ยตาสามพี่น้องก็อยู่ครบ แถมวันนั้นกดแปลกๆก็ครบซะด้วย แต่ก็นั่นแหละค่ะ เสียดายมากไม่ได้เล่น คือ ทำไมกัน ทำไม เมื่อวานฉันต้องไปกินข้าวนอกบ้าน ฉันควรจะอยู่ที่บ้าน จะได้มีโอกาสเปิดดิสเล่น <sighs> คือแบบเสียดายเสียดายอ่ะ <coughs> นั่นแหละค่ะ ครบรอบซีซั่น3ถึงจะไม่ได้เล่น แต่ก็ ยังหวังว่าจะได้เล่นซีซั่น7นะคะ รออยู่ ถึงแม้จะต้องรออีกครึ่งปีหรือ1ปีหรือ2ปีหนูก็รอค่ะ <coughs> ยังไม่รู้เลย อยากให้ซีซั่น7เขาทำอะไรแบบอะไรแปลกๆแหวกๆนี้ ตอนนี้เขามีอดีตแล้ว เขามีแฟนซีแล้ว แล้วเขาก็มีโรงเรียนแล้ว อดีตเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็อยากให้เป็นอนาคตค่ะ อยาก feel แบบมีขึ้นยานอะอยากขึ้นยานอวกาศ เปล่า หนูแค่ขี้เกียจเดิน เหนื่อย ปวดนิ้วมากๆ ในการจะเดินไปแต่ละที่ ยาแก้หวัดอยู่ไหนช่วยด้วย แนะนำนะคะ ให้ เตรียมคอมให้ดีนะคะ เวลาจะเล่น Friendscraft อย่าหาเอา MacBook มาเล่นแบบหนูนะคะ แนะนำเลย เป็นโน้ตบุ๊กแหละดีแล้ว นี่ก็เก็บตังค์ซื้อโน้ตบุ๊ก เอ้ย คอมอยู่เหมือนกัน อยากเล่นอะไรหลายๆบ้างอะนอกจาก Minecraft อยากเล่นแบบ Dead by อยากเล่น Valo อยากเล่น FiveM บาบาบาพวกเนี้ย แต่ไม่มีโอกาสได้เล่น สักทีหนึ่ง เพราะว่าคอมมันเล่น คอมMacBook มันเล่นไม่ได้ นั่นแหละค่ะ ถ้าปีหน้ามีจริง หนูจะไปเล่นซีซั่น3อีกรอบหนึ่งครบรอบ ขอสนับสนุนให้ทุกปีมีวัฒนธรรมย้อนกลับไปเล่นซีซั่น3ช่วงนี้หวัดกินค่ะ กินแบบเขมือบเข้าไปทั้งตัวเลยตอนนี้ ป่วยแบบ จนไม่รู้จะป่วยยังไงแล้วอะ อันนี้ลงไปนอนกับพื้นละ ขอ how to หายป่วยเป็นหวัด ไม่ภูมิแพ้สักทีหนึ่ง ช่วงนี้รู้สึกว่าผิวตัวเองดีขึ้นมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงกระเป๋าตุบลง TikTok ดีกว่า พรุ่งนี้มีลงขายกระเป๋าตุบนะคะ สนับสนุนให้คนเอาไปซื้อใช้ค่ะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ เก็บของก็ได้ปาหัวไปเอาไปปาก็ได้ค่ะ ปาเล่น สนุกมาก เสียงตุบดังสะใจแน่นอนค่ะรับประกัน ปิดทีฟิวระเบิดปรมาณูลง อันนี้ไม่เกินจริง ใช้ดีจริงไม่ติงหนังนะคะว่าทำไมห้องร้อนจังวะวันนี้ ก็ช่วงนี้น่าจะหาโปรเจกต์มาครับเล่นไปเรื่อยอะค่ะ ช่วงนี้อาจจะเห็นหนูไปโผล่แล้วโปรเจกต์ อาจจะเล่น Roblox กับเพื่อน เล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หาเซิร์ฟ roleplay เล่น ไม่ก็อาจจะต้องหาเกมอื่นไลฟ์กับลงคลิปบ้างนะคะ เพื่อให้ทุกคนไม่เบื่อ แล้วก็ TikTok ช่องหนูก็น่าจะเริ่มมีลงชีวิตหนูบ้างแหละ พวกเต้นบาบาบาไป ส่วนใน YouTube ก็ลงพวกคอนเทนต์ต่อไปค่ะ ใน TikTok ก็อาจจะมีโผล่แบบดูเต้นบาบาบาไปบ้าง นั่นแหละ หนูมี TikTok Shop แล้ว หนูก็น่าจะพอขายของบาบาบาได้อยู่นะ ต้องรอดูอะว่าขายอะไรดีคิดไม่ออก ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะคะทุกคน ถึงแนวช่องจะเปลี่ยนอย่างไรสุดท้ายหนูก็ยังเป็น singaek อยู่เดิมนะคะ คนแปลกๆ แปลกจริงไม่จริงนัง แปลกมากเลย ฟืบ ฟืบ ช่วงนี้หวัดกินนะคะทุกคน ใครบริจาคค่ายาได้บ้างคะ ต้องการค่ายาโดยด่วน <coughs> โอ้ย ฉันจะเป็นหวัดตายไหมเนี่ย มีใครแบบ มียาแก้แพ้แนะนำไหม แนะนำหนูหน่อย หนูไม่ไหวละ อีกนึงจะสลบ ใกล้เข้าคำว่า ใกล้เข้าใกล้คำว่าสลบเข้าไปเรื่อยๆ ไม่ได้เก็บยาข้างบนเลยโอ้ย คัดจมูกจริงนะ เดี๋ยวหนูเดินไปหายาในห้องแบบนึงหนูไม่ไหวละ ไม่มียา มีแต่กระดาษทิชชู่ เอาทิชชู่มาก่อนก็ได้ สปอนยาแก้ภูมิแพ้ได้นะคะทุกคน ช่วงนี้อาจจะโผล่เห็นดูโผล่อยู่2แพลตฟอร์มเลยแหละ TikTok YouTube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  มีแค่2ช่องตอนนั้น ช่องส่วนตัวโดนปิดบ่อยเกิน จนแบบพอเถอะ แล้วกลับมาอยู่กับความเป็นจริง ว่าเราใช้ช่องหลักก็ได้วะ จะรอต่อไป ช่วงนี้ที่หายไปนี่คือ ไปเรียนค่ะ ช่วงนี้เรียนบ่อย ช่วงนี้ติดงานเยอะมาก ช่วงนี้ มีอยู่หลายๆอย่างให้ทำ หนึ่งก็คือเรียนเนี่ยแหละ แล้วก็สองก็ ไปนั่งหาธุรกิจทำค่ะ อยากขายอะไรสักอย่างหนึ่ง อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็สามก็มานั่งไลฟ์ YouTube เนี่ยแหละค่ะ นั่นแหละ มันก็มีหลายๆอย่างให้ทำมาตอนนี้ ก็เลยอาจจะมาโผล่ใน YouTube กับ TikTok น้อยลงก็ มีเรียนหาธุรกิจทำแล้วก็ นั่งทำ YouTube เนี่ยแหละ หลักๆ อันนี้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นผีเนี่ยนะคะ มามาหายหายมามาหายหายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็กลับมา วันนี้น่าจะเป็นแบบไลฟ์ที่สั้นที่สุดในประวัติการไหมทุกคน แบบ20 นาทีปิดอะไรเงี้ย นั่นแหละเพราะจริงๆแล้ววันนี้จะมาแค่บอกทุกคนเฉยๆว่าทำไมถึงไม่ได้ไลฟ์ตอนพิเศษ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะได้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ไว้เจอกันใหม่ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่